อนุชาลาออกสสพลังประชารัฐแล้วคาดซบรวมไทยสร้างชาติส่วนชวนกรีดเวลามีค่าจี้รัฐบาลดูสภาล่มนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะสสชัยนาทและเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐได้ยื่นหนังสือขอลาออกจากสมาชิกภาพสสต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรผ่านสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรโดยขอให้ผลนับตั้งแต่วันนี้ซึ่งก่อนหน้านี้นายอนุชาก็ได้ยื่นลาออกจากพรรคพลังประชารัฐต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองและกกต.เป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นายอนุชาเป็นหนึ่งในกลุ่มสามมิตรได้เคยปฏิเสธกระแสข่าวการลาออกจากพรรคและยังไม่คิดลาออกในช่วงนี้แต่ได้ตัดสินใจแล้วที่จะไปร่วมงานกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีส่วนการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเมื่อถึงมาตรา 15 เรื่องการจัดการศึกษาเอกชนให้บรรลุตามเป้าหมายนายเกษมสุภรานนท์สสพรรคพลังประชารัฐกล่าวอภิปรายว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในร่างพระราชบัญญัติการศึกษาฉบับนี้ค่อนข้างเร่งรีบเร่งทำในปลายสมัยรัฐบาลขณะเดียวกันผู้ที่ปฏิบัติงานมีการแสดงออกที่ค่อนข้างต่อต้านบางส่วนไม่เห็นด้วยเช่นเงินประจำตำแหน่งของผอ.เขตจึงต้องเรียนว่าเป็นสิ่งที่กังวลใจพร้อมกล่าวว่าขอโทษนะครับอยากจะชะลอไปก่อนแล้วเป็นรัฐบาลใหม่มาทำเพราะตราบใดที่มีความเร่งรีบแล้วเกิดการผิดพลาดขึ้นมาคิดว่าจะส่งผลต่อลูกศิษย์และคุณภาพต่อผู้เรียนค่ะทำให้นายชวนกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ต้องฝากถามรัฐบาลเพราะเรื่องนี้เป็นกฎหมายรัฐบาลตนได้ทำหนังสือไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเจ้าของกฎหมายนี้แล้วรวมถึงทำจดหมายไปถึงพลเอกประยุทธ์แล้วด้วยว่าต้องการอย่างไรหากต้องการให้กฎหมายนี้ผ่านก็ต้องนำองค์ประชุมมาด้วยแต่หากนายเกษมในฐานะอยู่พรรครัฐบาลคิดอย่างนี้ตนฝากไปหารือเพราะเวลาเป็นของมีค่ามากถ้าเราไม่พร้อมเราต้องมาเสียเวลาอยู่อย่างนี้เวลาไม่ใช่ของเราคนเดียวไม่ใช่ของตนคนเดียวของพวกเราทุกคนรวมกันแล้วมหาศาลที่เราเสียไปถ้าเราไม่เต็มใจที่จะทำถ้าเป็นไปได้ในฐานะอยู่รัฐบาลนายเกษมก็ไปหารือรัฐบาลว่าต้องการให้สภาทำอย่างไรคือทำให้งานของเราฝ่ายนิติบัญญัติสมบูรณ์ที่สุดตนกราบเรียนไปแล้วว่าอยากให้งานของรัฐสภาผ่านไปได้ร้อยทั้งร้อยค่ะเพราะฉะนั้นจึงได้จัดระเบียบการประชุมให้ผ่านไปทุกเรื่องแต่ว่าเมื่อสะดุดด้วยความรู้สึกและความเห็นที่แตกต่างมาจากฝ่ายรัฐบาลเองเราก็เลยไม่แน่ใจว่าต้องการอย่างไรเพราะกฎหมายฉบับนี้ก็ต้องการพิจารณาถ้าเป็นไปได้อยากให้ชี้แจงเป็นความเห็นมาซึ่งจะต้องอดทนกันอย่างนี้แต่มันก็เป็นหน้าที่เราต้องทำจับแล้ว หยู ซินฉี ทุนจีนสีเทาจัดตั้งมูลนิธิเถื่อนเตรียมแจ้งข้อหา พร้อมขึ้นบัญชีแบล็คลิสต์ถาวรพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยถึงความคืบหน้าการตรวจค้นบ้านนายหยูซินฉีว่าได้สั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติดำเนินการอยู่ซึ่งการตรวจค้นครั้งนี้นะคะทำตามพยานหลักฐานที่มีซึ่งทางตำรวจมีข้อมูลบางส่วนอยู่แล้วและตอนนี้ยังไม่มีการเรียกนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์กับนายรังสิมันต์โรมเข้ามาพูดคุยเพิ่มด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เผยว่าเบื้องต้นสามารถควบคุมตัวนายหยูซินฉีได้แล้วซึ่งพบเข้าข่ายกระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องฉ้อโกงและการจัดตั้งสมาคมหรือมูลนิธิเถื่อนอีกทั้งยังมีการแอบอ้างเบื้องสูงค่ะโดยพฤติกรรมของนายหยูซินฉีมักจะมีการถ่ายรูปกับบุคคลสำคัญของประเทศเพื่อนำไปแอบอ้างกับเพื่อนร่วมชาติให้มาร่วมทำธุรกิจจึงทำให้หลงเชื่อเพราะการจัดตั้งสมาคมสำหรับคนจีนนะคะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากขณะนี้พบผู้เสียหายจำนวนมากอยู่ระหว่างการเดินทางเข้ามาให้ปากคำค่ะทั้งนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มั่นใจว่ามีคนไทยโดยเฉพาะข้าราชการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือให้การช่วยเหลือแน่นอนอย่างไรก็ตามหลังจากนี้นะคะจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีที่ไทยก่อนจะผลักดันกลับประเทศและเพิกถอนวีซ่าพร้อมกับขึ้นแบล็คลิสต์ถาวรและยืนยันว่านายหยูซินฉีไม่ใช่กลุ่มเดียวกับนายตู้ห่าวเป็นคนละพวกกันน็อตกองสลากพลัสยันเสียงแข็งไม่เคยขายสลากเกินราคาพร้อมเตือนประชาชนระวังถูกมิจฉาชีพหลอกขายกล่องสุ่มพันตำรวจเอกไกรวิทย์แสนทวีสุขผู้กำกับการ1กองบังคับการปคบ.พร้อมด้วยพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบก.ปคบ.นำสำนวนคดีข้อหาการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา2ลังจำนวน8คดีของนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือน็อตกองสลากพลัสส่งฟ้องอัยการนนทบุรีด้านนายพันธวัฒน์กล่าวว่าวันนี้ตำรวจนำสำนวนมาส่งอัยการและอัยการจะทำการตรวจสำนวนเพื่อที่จะส่งฟ้องศาลต่อไปโดยอัยการได้นัดฟังคำสั่งฟ้องวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่สำนักงานอัยการนนทบุรีส่วนยังยืนยันที่จะปฏิเสธข้อหาหรือไม่ตนปฏิเสธมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วและยืนยันว่าไม่ได้ขายสลากเกินราคาขายสลากราคา 80 บาทนอกจากนี้ตอนนี้มีมิจฉาชีพใช้ชื่อตนเองและกองสลากพลัสไปจำหน่ายกล่องสุ่มรถและกล่องสุ่มอื่นๆอยากฝากให้ทุกคนระวังเพราะมีคนถูกหลอกจำนวนมากเดือนละหลายล้านบาทค่ะส่วนการยุติการขายลอตเตอรี่ของกองสลากพลัสนั้นจะต้องรอดูในเรื่องของคดีก่อนตอนนี้ยังยุติการขายอยู่ส่วนเส้นทางการเงินที่ทาง DSI เรียกไปชี้แจงนั้นตนได้ชี้แจงไปหลายครั้งแล้วและยืนยันไม่เคยฟอกเงินให้ใคร ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแถลงข่าวความพร้อมการให้บริการผู้โดยสารที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องภายหลังการฟื้นตัวของการเดินทางทางอากาศนายกิติพงศ์กิติขจรผู้อำนวยการทสพ.พร้อมด้วยนายกีรติกิจมานวัฒน์รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานวิศวกรรมและการก่อสร้างทอท.
แถลงข่าวความพร้อมการให้บริการผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภายหลังประเทศไทยเปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ รวมทั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนเปิดประเทศค่ะนายกิติพงศ์กล่าวว่าสถิติเที่ยวบินและผู้โดยสารในภาพรวมของทสพ.นับตั้งแต่ประเทศไทยเปิดประเทศเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2566 มีจำนวนเที่ยวบินรวม 107,304 เที่ยวบิน และมีจำนวนผู้โดยสารรวม 17,350,179 คน ซึ่งภายหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 คลี่คลายลง และประเทศไทยเปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ ส่งผลให้จำนวนเที่ยวบินและผู้โดยสารที่ทำการบินณทสพ.ในภาพรวมเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดค่ะ โดยเฉพาะภายหลังจากสาธารณรัฐประชาชนจีนเปิดประเทศ รวมทั้งอนุญาตให้บริษัทนำเที่ยวจัดกรุ๊ปทัวร์นำนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางออกนอกประเทศเพื่อท่องเที่ยวด้านความพร้อมให้บริการผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนส่งผลให้เกิดความแออัดคับคั่งของผู้โดยสาร โดยเฉพาะในชั่วโมงเร่งด่วนนั้น ทสพ.มีความคืบหน้าการดำเนินการแก้ไขในหลายประเด็นค่ะ อาทิกรณีการขนถ่ายกระเป๋าสัมภาระล่าช้า เร่งดำเนินการเพิ่มจำนวนบุคลากรและอุปกรณ์ให้สอดคล้องกับจำนวนเที่ยวบินที่เพิ่มขึ้น เร่งแก้ไขปัญหารถแท็กซี่สาธารณะขาดแคลนให้เป็นไปด้วยความคล่องตัวเป็นต้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNN Breaking News